สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้วันเสาร์นะคะ อาอ้อยสิเฮ็ดแจ่วค่ะ เฮ็ดน้ำพริกใส่ตู้เย็นไว้กินค่ะพี่น้อง ที่อาอ้อยเคยถ่ายให้เบิ่งเฮ็ดไว้เนี่ยก็เจ้าของกินแหน่ขายแหน่ บัดนี้คิดอยากกินพี่น้อง บัดนี้น้ำมันหมูก็แพงค่ะทีนี้ อาอ้อยก็เลยเฮ็ดแบบคั่วเลยค่ะพี่น้อง คั่วเลย อืม คั่วเอา ใช้มือเดียวจับนะคะ อืม คั่วหอมกับกระเทียมใส่นำกันเลย พริกก็สิคั่วค่ะพี่น้อง อันนี้อาอ้อยสิเตรียม เตรียมคั่วเตรียมเฮ็ดไว้เสร็จแล้วเราค่อยมาเฮ็ดพร้อมกันเด้อพี่น้อง น้ำมันหมูแพงค่ะ ทุกทุกครั้งนี่อาอ้อยสิเอาหอมกระเทียมนี่ไปไป ไปทอด จนมันกรอบพู้นแหล้ว แล้วเราค่อยได้มา อั่น โขลกมาตำนะคะ บัดนี้พอน้ำหมูน้ำมันหมูแพงอาอ้อยก็เฮ็ดใหม่ค่ะพี่น้อง คั่วหอมกระเทียม ให้มันมีกลิ่นหอมเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปตำนะคะ เดี๋ยวมาเฮ็ดนำกันค่ะ เฮ็ดใส่ตู้เย็นไว้กินนะคะ แซ่บแซ่บพี่น้อง พี่น้อง บักพริกก็แล้วแล้วเด้อจ้ะ สิตำบักพริกได้บัดนี้ ครกบักใหญ่เด้อ พริกนี่อาอ้อยก็คั่วนะคะ อาอ้อยต้องตำมันแหลกๆก่อน ใช้เวลาในการตำจักหน่อยเด้อพี่น้อง พอตำบักพริกแหลกเสร็จแล้วอาอ้อยก็สิได้ตำ นี่ค่ะพี่น้อง โอ้ยสิจามเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> ใส่แมสอยู่เด้นี่ เฮ็ดผู้เดียวในครัวก็ใส่แมส บักพริกนี่คือสิได้ <coughs> ตำโดดอยู่เด้อพี่น้อง <coughs> ว้าว <coughs> โอ้ย อาอ้อยใช้เวลาในการตำจักวางก่อนเด้อจ้าเด้อ โอ้ยพี่น้องส่วนที่ตำแล้ว เสร็จแล้วอ้อยก็จะเอาหอมกับกระเทียมที่คั่วไว้ค่ะ ตำใส่นำกันนะคะ ตำให้มันแหลกก่อนพี่น้อง ตำ โอ้ เด็กตำย้อนเด้พี่น้อง ตำหอมกับกระเทียมที่เฮาคั่วนะคะ ใส่กับบักพริก เอาอ้อยตำมันแหลกก่อนค่ะพี่น้อง เพราะว่า กระเทียม ถ้าเฮาทอดนี่ ตำลงแบบเดียวนี่มันกรอบ มันมันแหลกง่ายนะคะ แต่คั่วนี่ก็อย่างอย่างหนึ่งคือเป็นตอนเฮาก็ได้ยำกิน ให้อาอ้อยตำไปจักว่างอาอ้อยก็ปรุงเครื่องปรุงเครื่องแล้วแล้วอาอ้อยก็จะไปทอดนะคะ เอาไปผัดไปทอดนะ ให้มันสุกเวลานะมันจะบ่ขึ้นรานะคะ มันจะเป็นแบบถนอมอาหารอีกอย่างหนึ่งนะคะ แต่อันดับแรกเราต้องตำหอมกระเทียมให้มันแหลกๆให้มันเข้ากับพริกก่อนนะคะเฮ็ดเราใส่ตู้เย็นไว้กินพี่น้องเอ้ยกินกับต้มไข่นะคะแซ่บปกติอาอ้อยจะทอดน้ำมันหมูทอดหอมกระเทียมพริกทอดแล้วเราเราก็มาตำร่วมกัน แต่อันนี้มันแพงพี่น้องแพงเราก็คั่วเอาก็ถนอมอาหารอีกอย่างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวอ้อยใส่เวลาในการตำจักว่างก็นะคะ ให้พี่น้องเกิดความอยากนำกันนะคะ ค่ะพี่น้องอาอ้อยก็ปรุงเครื่องอาอ้อยจะใส่บักขามเปียก ใส่น้ำตาลปี๊บแล้วก็ผงนัวค่ะพี่น้อง แต่ว่าเฮาสิใส่มากหน่อยขึ้นอยู่กับเฮานะคะกะปินะคะพี่น้องกะปิ ใส่กะปิใส่น้ำตาลปี๊บใส่ผงนัวนะคะนี่น่ากินไหมพี่น้องเสร็จแล้วอ้อยก็จะเอาไปเคี่ยวนะคะเห็นไหมน่าทานมากเฮาไปเคี่ยวไว้เพื่อที่จะเก็บถนอมอาหารได้โดนค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปเคี่ยวนำกันนะคะกำลังเคี่ยวไฟอยู่นะคะเคี่ยวไฟให้มันสุกนะคะควันออกอะอาอ้อยใส่ไฟอ่อนๆเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะนี่ค่ะเคี่ยวใส่มือเดียวเด้พี่น้องเคี่ยวไฟอ่อนๆแล้วมันก็จะขึ้นสีนะคะยามกินเราจะได้คุยกินนะพี่น้องเดี๋ยวอาอ้อยเฮ็ดไปจักวางก่อนเด้อจ้าเด้อหลังจากนั้นอาอ้อยก็จะเอาใส่กระปุกค่ะพี่น้องเคี่ยวไฟอ่อนๆเฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะ ให้มันสีหมาดๆบ่ให้มันเป็นน้ำหลายนะสีกำๆหมาดๆนะคะ หลังจากนั้นอาอ้อยก็จะแพ็คใส่กระปุกเข้าตู้เย็นไว้กินค่ะพี่น้องแซ่บๆนำกันเด้อจ้าเด้อ